ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็วันที่ห้าเดือนพฤษภาเนาะ จะให้ดูต้นกล้าไอ ของพันธุ์สอนแดงนะต้นกล้าของมะเขือเปราะเนี่ยวันนี้ ต้นกล้ามะเขือเปราะปีนี้มีปัญหานะ โตมั่งไม่โตมั่งตายมั่งตายเยอะด้วย เนี่ยอันนี้เพิ่งจะโตนี่นี่ ด้านนี้ก็โตก่อนก็เหมือนไม่สมบูรณ์ต้องประคอง จะให้ปุ๋ยก็ไม่ได้ บางทีเราดูไปว่ามันเหี่ยวให้น้ำไปก็เอ๊ะมันเฉาหรือเปล่าประมาณนี้ค่อนข้างจะมีปัญหา ปีนี้จะปลูกพื้นที่นี้ ขยับมาจากข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยข้างล่างด้านนี้ แล้วก็ขยับมาปลูกด้านบน จะปลูกไม่เยอะหรอกประมาณสักน่าจะประมาณสองร้อยต้นนั่นแหละมะเขือเปราะ เพิ่งจะทำแปลงเสร็จสองวันก่อนเนี่ยเดี๋ยวเจาะรูแล้วก็ปลูก แล้วก็โรยด้วย ผงกันหนอน เนี่ยจะปลูกสามแถวแถวนี้ ตอนนี้ก็เหมือนไม่มีหญ้าเนาะทำไมดินแบบแบบเออดีจังไม่มีหญ้าเนี่ยเห็นต้นน้อยๆกำลังมาเนี่ย ก็มีน้องๆบางคนว่าที่นี่เวลากำจัดหญ้ายังไงก็ใช้รถปั่น ใช้รถปั่นบางทีก็ปล่อยมั่งบางทีก็ถ้าต้นกล้าไอ้ถ้าหญ้าโตๆก็ตัดตัดเอา เนี่ยวันนี้ สามแปลงนี้จะลงมะเขือเปราะพันธุ์เจ้าพระยา พันธุ์ราชบุรีเนี่ยยังไม่โตเลย อันนี้ก็จะเป็นมะเขือคางกบเนี่ยคางกบ คางกบเนี่ย คางกบว่าจะลงแปลงนี้น่าจะประมาณห้าสิบกว่าต้น แล้วก็พันธุ์นี้ก็จะเป็นมะเขือลับบี้กับมะเขือตอแหล ค่ะเดี๋ยวต้องเจาะรูพลาสติกจะใช้ระยะห่างปีนี้ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเซนติเมตรระหว่างต้น กะระยะเอา กะระยะเอา นับ นับจากไอ้ช่อง ที่เป็นมาร์คสีสีดำกับไอ้ไม่ใช่สีสีดำกับสีน้ำเงิน เจาะยากนิดนึง จุดนี้ ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตร สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ ประมาณนี้ อาจจะ เจ็ดสิบห้าก็ได้ เจ็ดสิบก็ได้ประมาณนี้ จะใช้ระยะประมาณนี้ถ้าใครอยากจะปลูกระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรก็ได้นะแล้วแต่ ได้มีปัญหาแต่ว่าที่ปลูกระยะประชิดก็คือที่ญี่ปุ่น สภาพลมมันมันแรงกะว่าแบบปลูกให้มันเกยกันนิดนึงประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูต้นกล้า ต้นกล้าขนาดนี้กำลังพอดีปลูก เพราะว่ารากเขากำลังเดิน มันจะเป็นสีขาว นี่สีขาว ปลูกมะเขือน่ะ ปลูกง่าย แต่มันจะมีปัญหาคือ การดูแล การดูแล ทำยังไงให้ ให้เขาแบบว่าแข็งแรง แล้วก็มีผลนี่แหละ มีผลผลิตดีนะ จับดอกดี บางทีมันขึ้นอยู่กับอากาศนะ เมืองนอกไม่เหมือนเมืองไทย เดี๋ยวปลูกปลูกเสร็จแล้วก็จะโรยยาขอบขอบ ขอบขอบต้นกล้า ถ้าจะให้ดีอ่ะ โรยลงหลุม แล้วก็โรยข้างบนได้ แต่ว่าประหยัด มันก็ดีนะ โรยโรยด้านล่าง ด้านล่างเสร็จแล้วก็มาโรยข้างบน แต่ปีนี้จะโรยข้างบนเลย ประหยัด แบบนี้ ต้นกล้าขนาดนี้แล้วกำลังเลย ปีนี้ค่อนข้างมีปัญหาคือทดลองดิน สี่ประเภท แล้วอีกอย่างแล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์เก่า ซื้อมาจากน้องแม่บ้านห้าหกปี ก็เลยระบายเมล็ดพันธุ์ มันอาจจะมีส่วนด้วย มันใกล้จะหมดอายุ เมล็ดพันธุ์ก็มี การหมดอายุนะ อย่างต้นกล้านี้สมบูรณ์เลย เนี่ย สมบูรณ์ นะรากเขา พอลงดินปุ๊บนี่ขยายด้าน ด้านซ้ายด้านขวาด้าน ข้างเขานี่จะโตเร็ว ถ้าอากาศร้อนนะ สองสามวัน อากาศหนาวมีปัญหา สองวันร้อน เห็นว่าประมาณอีกสองวันก็อากาศจะเย็นลงประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศา พื้นที่ที่ปลูกมันเป็นดินทุ่งนานะ ไม่ใช่ดินสวนนะ มันอาจจะแบบว่ามีอะไรเนี่ย มันเหนียว ดินเหนียว เป็นก้อนๆก็มี เดี๋ยวเอาลงก่อน เสร็จแล้วก็ดิน ต้องต้องกลบพลาสติก เดี๋ยวมัน จะมีลม ญี่ปุ่นลมแรงมากเลย ต้องกลบให้สนิท นี่มันจะเป็นดินก้อนๆ เวลาเรากบรากไอ้ต้นกล้าเนี่ยต้องตีให้ละเอียดนะ รากเขาจะได้เดินเร็ว ช่วยเขาหน่อยนึง จริงๆเขาก็ทำงานของเขาแหละ แต่ว่าช่วยเขานิดนึง นี่นะ มันจะเป็นดินก้อนๆ มันเป็นดินทุ่งนา ปลูกผักได้นะ นี่ถ้าปล่อยน้ำเข้ามานี่ก็ดำนาได้ ประมาณนี้ ปลูกแล้วมันไม่ยาก แต่ว่ามันจะมีปัญหาคือการดูแล แล้วก็อากาศ ที่เมืองเมืองหนาว เดี๋ยวจะเอาต้นกล้าลงให้หมดแล้วก็ ดินกลบแล้วก็ตามด้วยเอา เนี่ยยาโรย การใช้ยาเนี่ยก็ใช้แค่ครั้งแรกในการปลูกถ้าไม่ใช้เนี่ย หนอนดินมันมากัดแล้วเสียเวลาซ่อม ใช้แค่ครั้งเดียวพอต้นกล้าเขาโตก็ไม่มีปัญหา เนี่ยช่วงนี้ต้องระวัง ประมาณสัก สามสัปดาห์นี้หรือถึงหนึ่งเดือนนี้ต้องระวัง ถ้าสมมติฝนตกฝนตกมันละลายเนาะ เรากลัวแบบมีปัญหานี่ก็ก็มาใส่ได้ บางทีก็ใส่ครั้งเดียวบางทีก็สองครั้งขึ้นอยู่ว่าอากาศนี่ถ้าโรยลงไปเนี่ยเขาติดแล้วต้นกล้าโตไม่ค่อยมีฝนเนาะก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ปีนี้จะใช้เม็ดใหญ่นิดนึงถ้าใช้เม็ดเล็กเนี่ยมันจะละลายเร็วเนี่ย ก็โรยข้างๆ เมื่อกี้โดนยอดเอาออกนิดนึงก็ดี แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะปลูกให้เสร็จวันนี้ เสียเวลาเจาะรูพลาสติก เดี๋ยวจะเลือกเอาต้นที่โตๆต้นกล้าถ้าต้นเล็กๆก็จะปล่อยไว้ก่อน พอดีต้นกล้ามันไซส์ไม่เหมือน ไม่เสมอกัน มีปัญหานิดนึง ที่สวนจะมีการเตรียมดินไถดะทิ้งไว้ ประมาณสักอาทิตย์ให้หญ้าตายเนาะแล้วก็มาโรยด้วยปูนขาวแล้วก็ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ มาโรยไอ้ปุ๋ยคอก ที่สวนจะใช้ขี้ไก่ จากนั้นก็ มาคลุมพลาสติกดำช่วงที่ก่อนจะคลุมก็จะโรยปุ๋ยขี้ไก่ระหว่างกลางนี้แล้วก็คลุมพลาสติกดำไปเลยแล้วประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็มาปลูก ประมาณนี้ปีนี้ใช้เวลา เร็วการเตรียมดิน แบบไม่ได้ทิ้งช่วงเท่าไหร่เนี่ยจริงๆไม่ต้องทิ้งช่วงประมาณสัก สิบกว่าวันหรือสิบห้าวันเนี่ยแล้วก็ปลูกเลยอันนี้ทิ้งช่วงแค่ ไม่ถึงสามวันสี่วันก็ปลูกเลยเพราะว่าเวลาน้อยปีนี้ ถ้าอากาศร้อนเหมือนวันนี้นะวันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ละ เห็นพยากรณ์อากาศว่ายี่สิบห้าองศาถ้าร้อนแบบประมาณสักเดือนหนึ่งเขาจะโตเร็ว พอโตเสร็จแล้วก็ค่อยมาตัดแต่งสาว ตัดแต่งสาวกิ่งใบให้เขา จริงๆปักหลักไปได้ยิ่งดีนะปักหลักแล้วก็พันพันเชือก เพราะว่าญี่ปุ่นสภาพอากาศลมมันแรงมาก ต้องปิดช่องรูพลาสติกไม่งั้น ลมพัดกระจุยกระจาย คราวนี้เป็นต้นกล้ามะเขือคางกบ โตแข็งแรง เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ซื้อแบบสองปีซื้อสองปีซื้อ เนี่ย แข็งแรงนะ ถ้าเทียบกับมะเขือเปราะ ที่ว่าเมล็ดพันธุ์ ต้นเขาโตดี โอเคไม่มีปัญหาอันนี้คางกบนะมะเขือเปราะคางกบโซนอีสานจะมีเยอะ เดี๋ยวจัดวางต้นกล้าให้เสร็จแล้วก็เอาดินกลบแค่นั้นแหละ เหมือนกับปลูกมะเขือเปราะพันธุ์เมื่อกี้ เดี๋ยวให้ดูต้นกล้าของพันธุ์นี้ พันธุ์ลูกเล็กๆ สีลายๆ เรียวๆ เขาเรียกว่ารักบี้ เนี่ย ต้นกล้าสวย แข็งแรง ปีที่แล้วมีปัญหานิดนึง ปีนี้ค่อนข้างจะโอเค เดี๋ยวก็จะลงหลุมเหมือนกัน ปลูกคล้ายๆกันแหละ ใส่ยาเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ของมะเขือตอแหล ที่เป็นพวงๆ คล้ายๆมะเขือพวง เอาไปใส่แกงเขียวหวานหรือ ทานสดก็ได้ ทานสดก็ได้ หรือไม่ก็ ลวกจิ้มน้ำพริกก็โอเคเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะโอเค แต่ก่อนเพาะมะเขือพันธุ์พวกตอแหลนะไม่ work นะ เริ่มจะ work แค่สองสามปีก่อน เนี่ย ปีนี้ค่อนข้างจะดีกว่าปีที่แล้ว เดี๋ยวจะปลูกแถวนี้แหละ ปลูกน่าอย่างประมาณสิบกว่าต้นเนี่ยแหละ ไม่ปลูกเยอะ จะเน้นพวกมะเขือเปราะมากกว่า แล้วก็คางกบนิดนึง คางกบลงลงไปห้าสิบต้นกล้า มะเขือเปราะส่วนโน้นสามแถวก็ประมาณร้อยร้อยกว่าต้นกล้า น่าจะประมาณร้อยสี่สิบแปดหรือเปล่า ประมาณนี้